หลายพันล้านปีมาแล้ว เมื่อธาตุทั้งสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ได้เกิดการสั่นสะเทือนและหมุนวนจนมารวมตัวกัน เกิดเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งจักรวาล อันได้บังเกิดขึ้นมาช้านาน และได้กลายเป็นแหล่งก่อกำเนิดขึ้นของธรรมชาติ และสรรพสัตว์ สิ่งมีชีวิตต่างๆ อย่างสมดุล มีการกำเนิดขึ้นของสัตว์โลกโบราณ ภูเขา แม่น้ำ และมนุษย์โลก ผู้ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งจักรวาล ในการลงมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือ และสร้างสมดุลให้โลก และพระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์คือพลังหนึ่งเดียวกับจักรวาล และทรงเป็นมหาเทพแห่งการประทานพร มอบความสุขและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่มนุษย์โลก และในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงเป็นผู้ทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย กำจัดความผิดบาปของมนุษย์ทั้งหลาย องค์พระบิดาศิวะมหาเทพ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้เป็นพลังแห่งจักรวาล ผู้เปี่ยมเมตตา ทุกพระองค์ ได้ทรงประทานพรอันวิเศษให้มนุษย์ เพื่อเป็นตัวแทนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนแห่งพระองค์ ในการปฏิบัติภารกิจ ในการสรรสร้างความดีงาม ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของทุกองค์พระศาสดา ยึดมั่นในคุณธรรม และรักษาสัจจวาจาเป็นที่ตั้ง บุตรแห่งองค์พระบิดา บุตรแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้มารวมตัวกันแล้ว ณ ที่นี้ ที่บ้านแห่งความรักความอบอุ่น และความผูกพัน มั่นในปณิธานเดียวกัน คือช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากทุกยาก ด้วยความรักและพลังแห่งความมุ่งมั่น ที่เคยตั้งปณิธานร่วมกันมา ทำให้เกิดบ้านหลังนี้ขึ้น บริษัทเคลียร์จำกัดก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยผู้บริหารระดับสูงคือ ท่านประธานปัญถาโชควรรณสุด และท่านรองประธานคือ คุณชันทมนภักดีธนโชติ ด้วยประสบการณ์จากการเป็นผู้บริหารงานกับบริษัทของทั้งไทยและต่างชาติ หลากหลายบริษัท และมีความสามารถทางการตลาดในการสร้างแบรนด์สินค้า ซึ่งเป็นคุณสมบัติโดดเด่นเฉพาะตัวของท่านประธาน จนได้รับรางวัล ซี อี โอ Award หรือ ซี อี โอ ดีเด่นแห่งอาเซียน ในปีคศ สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับท่านรองประธานบริหาร ซึ่งมีประสบการณ์การทำงานด้านการตลาด และทำงานด้านวงการเครือข่ายมาเกือบ สามสิบ ปี ทำให้รู้และเข้าใจหลักการบริหารงานเครือข่ายอย่างลึกซึ้ง จนกระทั่งนำพาบริษัทได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีพศ สองพั ห้าร้อยหกสิบ และท่านประธานได้รับเชิญให้รับรางวัลคนดีศรีอีสานเป็นการตอกย้ำความภาคภูมิใจเพิ่มอีกหนึ่งรางวัล นอกจากการพัฒนาทางด้านธุรกิจแล้วท่านประธานปัญถาโชควรรณสุดยังมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือสังคมและนำพาผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ทั้งความทุกข์ทางกายและจิตใจโดยเริ่มจากการสนับสนุนผู้นำให้เป็นบุคคลคุณภาพที่เปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถทั้งทางธุรกิจเป็นผู้มีปัญญามีความรักความสามัคคีการให้อภัยและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ โดยท่านได้สร้างอาณาจักรแห่งการจรรโลงใจขึ้นบนเนื้อที่เจ็ดไร่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในการเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งแนวทางการทำงานการใช้ชีวิตการทำธุรกิจโดยใช้หลักคุณธรรมนำธุรกิจและเพื่อให้เป็นไปตามพันธกิจของบริษัทเคลียร์จำกัดที่ว่ามุ่งมั่นแบ่งปันสู่สังคม บริษัทเคลียร์จำกัดโดยท่านประธานปัญถาโชควรรณสุดได้เป็นผู้นำในการสนับสนุนด้านการศึกษาเพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่ยากจนขาดโอกาสทางการศึกษาด้วยการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาและช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ดังนั้นบริษัทเคลียร์จำกัดจึงเปรียบเสมือนศูนย์รวมการเรียนรู้และพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจและคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขภาพบริษัทได้คิดค้นและพัฒนาสินค้าที่ดีมีคุณภาพระดับพรีเมียมในการดูแลสุขภาพและฟื้นฟูร่างกายรวมถึงสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคอีกมากกว่า ยี่สิบ รายการให้กับมวลสมาชิกไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว อาร์ บี โอ กาแฟบำรุงสายตาเคลียร์คอฟฟี่และสุดยอดสินค้าที่ล้วนแต่ได้รับการกล่าวขานถึงอีกมากมาย นอกจากการเลือกเฟ้นสินค้าคุณภาพมาให้สมาชิกแล้วบริษัทเคลียร์จำกัดยังมองเห็นความสำคัญของการรองรับการเติบโตและรองรับการทำงานการขยายธุรกิจของท่านผู้นำให้ได้รับความสะดวกความเชื่อมั่นในองค์กรด้วยการขยายสำนักงานสาขาต่างๆออกไปทั่วทุกภูมิภาค หนึ่ง สำนักงานใหญ่สาขาศรีสะเกษตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบทับสาม หมู่ เก้า ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สอง คลังสินค้าสาขาจังหวัดสุรินทร์เปิดทำการเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งอยู่บนถนนบายพาส แยก ไอ คิว เลขที่ เจ็ดศูนย์หกทับเจ็ดถึงแปด ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สาม คลังสินค้าสาขาจังหวัดขอนแก่น เปิดทำการเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งอยู่ที่ สามสิบสองทับสองร้อยสามสิบสี่ ถนนประชาสโมสร อำเภอเมือง ใกล้มอเอเชียบัณฑิต สี่ คลังสาขามหาชัย เปิดทำการเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสามเจ็ดทับยี่สิบหก ถนนเศรษฐกิจหนึ่ง ตำบลมหาชัย อำเภอมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ห้า คลังสินค้าสาขาจังหวัดเชียงราย เปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งอยู่ที่อาคารพาณิชย์ โครงการวันเชียงราย ถนนบายพาส ทางไปสนามบินเชียงราย เลขที่ สองเก้าเก้าทับสามสิบ หมู่ สอง ตำบลท่าสาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ทุกสาขาพรั่งพร้อมด้วยสินค้าและห้องประชุม ไว้คอยบริการท่านผู้นำและสมาชิกอย่างครบครัน มีการเปิดประชุม โอ พี พี ประจำสัปดาห์ และผู้นำระดับสูง คอยให้ความรู้และดูแลช่วยเหลือสมาชิกตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีสาขาที่เปิดให้บริการ ทั้งสินค้าและการประชุม ให้ความรู้แก่สมาชิก ซึ่งบริหารโดยผู้นำระดับสูงที่มากความสามารถของบริษัทอีกหลายสาขา อาทิเช่น หนึ่ง คลังสาขาหนองจอก บริหารโดยคุณสะอาดและคุณถนอมก้านสี สอง คลังสาขากำแพงเพชร บริหารโดยคุณจำเนียนวัดศีล สาม คลังสาขาบึงกาฬ บริหารโดยคุณอาชิตะปัญญาสวัสดิ์ สี่ คลังสาขาหาดใหญ่ บริหารโดยคุณฤทธิชัยฤทธิบูรณ์ ห้า คลังสาขาอุดรธานี บริหารโดยคุณนันทวันเพื่อนไพร หก สาขาดอนเมือง บริหารโดยคุณปริญญาและคุณกัญญาณัทชื่นจิต เจ็ด สาขามหาสารคาม บริหารโดยคุณภูมิและคุณพัชรินทร์พรหมสา แปด คลังสาขาอุบลราชธานี บริหารโดยคุณบุญจันทร์และคุณชวีวรรณสุพรหม เก้า คลังสาขาเวียงจันทร์ สปป.ลาว บริหารโดยคุณปาสุภาพมุกดาลา สิบ คลังสาขากาฬสินธุ์ บริหารโดยคุณอุทิศและคุณวัชรีไปพบ สิบเอ็ด คลังสาขาสิริราช บริหารโดยคุณนราธิปวุฒิเสน ด้วยการพัฒนาสินค้าเลือกเฟ้นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างไม่หยุดยั้ง รวมทั้งแผนการจ่ายผลประโยชน์ที่เป็นธรรม พร้อมด้วยระบบการพัฒนาองค์กรที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นคอร์สปลุกพลังของระบบนาคา Power The Naka Power System ที่ช่วยเสริมความรู้ให้สมาชิกอย่างต่อเนื่อง คอร์สพัฒนาและ training ต่างๆ ของผู้นำอีกมากมาย ที่ช่วยรองรับและนำพาให้วันนี้เกิดนักธุรกิจระดับผู้นำที่ประสบความสำเร็จมีชีวิตใหม่ทั้งด้านสุขภาพและรายได้ และประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ เช่นการท่องเที่ยวไปต่างประเทศในทริปต่างๆของบริษัทที่สมาชิกได้ไปท่องเที่ยวฟรีมาแล้ว นับสิบรอบในหลายประเทศ การมีอิสรภาพทางเวลา อิสรภาพทางรายได้ และการมีสุขภาพชีวิตที่ดี ทำให้สามารถส่งต่อและแบ่งปันให้คนที่รักได้อย่างภาคภูมิใจ สมกับสโลแกนของบริษัทเคลียร์จำกัดที่ว่า Clear Life Together ก้าวสู่ชีวิตที่ดีขึ้นกับเคลียร์และในวันนี้ด้วยความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของบริษัทเคลียร์จำกัด รวมทั้งเหล่าแม่ทัพผู้นำทุกท่าน ได้นำทัพย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ อย่างมั่นคง เราพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตท่าน พร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพร่างกายที่ท่านรัก พร้อมแล้วที่จะนำพาท่านให้พบกับช่องทางใหม่ของรายได้ ที่จะหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย และพร้อมแล้วที่จะนำพาท่านพบกับครอบครัวใหม่ที่แสนอบอุ่น เป็นเพื่อนใหม่ เป็นชีวิตใหม่ และเป็นโลกใบใหม่อันสมบูรณ์แบบที่รอคอยท่านก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา ขอเพียงท่านเชื่อในตัวท่านเอง เชื่อและรับรู้ว่าจักรวาลในตัวท่านนั้นมีพลังมากมายมหาศาลแค่ไหน เชื่อว่าท่านคือคนสำคัญเพียงใด และตัวท่านคือจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ที่พร้อมจะนำพาส่งต่อและแบ่งปัน ท่านได้เลือกแล้วที่นี่ เลือกที่จะเป็นผู้ให้ และเมื่อวันนั้นมาถึง ท่านจะเข้าถึงและเข้าใจคำว่าการให้นั้นยิ่งใหญ่เพียงใด ดังกฎจักรวาลที่บอกอยู่เสมอว่า ให้สิ่งใดได้สิ่งนั้น มาร่วมเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ด้วยกัน ที่นี่ Clear Life Together